ต่อ <laughs> เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย น้ำเมื่อเต็มบ่อที่หนึ่ง น้ำก็จะถูกระบายลงมาที่บ่อที่สอง บ่อที่สอง จากบ่อที่สองเต็มก็จะระบายไปบ่อที่สาม สี่ และก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป แล้วบ่อสุดท้ายก็จะถูกระบายลงไปตรงที่เตรียมไว้สำหรับการทำนา ตรงนี้นะคะ ร่องนี้ยังไม่เสร็จ ร่องนี้ยังไม่เสร็จ แต่ว่าร่องนี้เสร็จแล้ว โอเคแล้ว ร่องนี้เป็นผลไม้จะเป็นเน้นไปที่มะม่วงกับทุเรียน ล็อกข้างล่างก็จะเป็นมะม่วงกับทุเรียน น้ำที่ได้มาใส่ในบ่อก็จะเป็นน้ำจากร่องน้ำธรรมชาตินะคะ ซึ่งมันก็มีความจำเป็นมากที่เกษตรกรเราจะต้องหาแหล่งน้ำไว้ เพราะว่าเราอยู่นอกเขตชลประทาน เมื่อเวลาถึงฤดูแล้ง ถ้าเราไม่มีน้ำมันก็ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์อะไรบนที่ดินที่เรามีได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเกษตรกร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูแปลงทุเรียน แปลงไม่ใช่แปลงทุเรียนค่ะ จะพาไปดูแปลงกาแฟนะคะ กาแฟในร่มสตอ แล้วก็จะมีกาแฟในสวนยางพารา มีสละในสวนยางพารา เดี๋ยวจะพาไปดูในวันต่อๆไปอะค่ะ